นิทานเรื่องต้นหงอนไก่หน้าตาเป็นอย่างไร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีโอรสสี่พระองค์ ซึ่งได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับต้นไม้มหัศจรรย์ที่เรียกว่าต้นหงอนไก่ แต่ไม่มีใครเคยเห็นต้นหงอนไก่เลยสักคน ดังนั้นเจ้าชายแต่ละพระองค์จึงต้องการเป็นคนแรกที่ได้เห็นเจ้าต้นไม้มหัศจรรย์ต้นนั้น เจ้าชายองค์โตจึงขอให้คนขับรถม้าของกษัตริย์ พาเขาเข้าไปในป่าลึก ที่ที่ต้นหงอนไก่นี้ได้เติบโตขึ้น ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงต้นฤดูใบไม้ผลิพอดี และต้นไม้ไม่มีใบหรือดอกตูม มันดำและเปลือยเหมือนต้นไม้ที่ตายแล้ว เจ้าชายไม่เข้าใจว่าทำไมต้นนี้จึงถูกเรียกว่าต้นหงอนไก่ แต่เขาก็ไม่ถามคำถามใดๆ แล้วก็กลับไปในที่สุด ต่อมาในฤดูใบไม้ผลิ เจ้าชายองค์ที่สองก็เดินทางไปกับคนขับรถม้าของกษัตริย์ เพื่อดูต้นหงอนไก่ด้วยเช่นกัน คราวนี้ต้นไม้เต็มไปด้วยดอกตูมสีแดง และต้นไม้นั้นยังถูกปกคลุมไปด้วยใบสีเขียว และเมื่อเจ้าชายองค์ที่สามเข้าไปในป่า อีก 2-3 เดือนต่อจากนั้น เพื่อดูต้นหงอนไก่ด้วย เขาก็ไม่เห็นเหตุผลในการเรียกมันว่าต้นหงอนไก่เลย แต่เขาก็ไม่ได้ถามคำถามใดๆเกี่ยวกับมันเช่นกัน หลังจากนั้นไม่นาน เจ้าชายองค์เล็กก็ขอให้พาไปดูต้นหงอนไก่ด้วย แต่คราวนี้ต้นไม้เต็มไปด้วยฝักถั่วเล็กๆ เมื่อเขากลับมาจากป่าแล้ว เขาก็วิ่งเข้าไปในสวนที่พี่ชายของเขากำลังเล่นกันอยู่ และร้องบอกกับพี่ๆไปว่า เขาได้เห็นต้นหงอนไก่แล้ว น่าแปลกเหลือเกิน เพราะสิ่งที่น้องชายคนเล็กเล่านั้น ไม่เหมือนกับสิ่งที่พี่ๆรับรู้เลย เจ้าชายทั้งสี่พระองค์จึงเริ่มเล่าเกี่ยวกับต้นหงอนไก่ที่ตนได้เห็น เมื่อฟังเรื่องราวของทุกคนจนจบแล้ว เจ้าชายองค์โตก็เข้าใจได้ในทันที และได้กล่าวกับน้องๆไปว่า พวกเราทั้งหมดได้เห็นต้นไม้เดียวกัน เพียงแต่ว่าแต่ละคนนั้นเห็นในช่วงเวลาที่ต่างกันของปี การรับรู้ของพวกเราจึงไม่เหมือนกันเลย นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิตของคุณทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และการรับรู้ของคุณก็เช่นกัน ต้นไม้มีฤดูกาลธรรมชาติก็มีฤดูกาลแม้แต่มนุษย์เราก็มีฤดูกาลเช่นกัน เราเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิต และบางครั้งคุณก็ไม่เห็นความงามในตัวคน แต่ผ่านไปอีก 2-3 เดือน คุณอาจจะเห็นถึงสิ่งที่สวยงามที่สุดในโลกก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม อย่าหยุดตั้งคำถามและจงรักษาประกายภายในตัวคุณไว้เสมอ จงเดินตามเป้าหมายด้วยความมุ่งมั่นแล้วสักวันจะเป็นฤดูของคุณเอง